เอ้ยใกล้จะเกษียณแล้ว เราจะมีรับเงินอะไรบ้างเนาะจากกบพ.จะได้เท่าไหร่ยังไงได้อะไรบ้างเนาะ จะไปปรึกษาใครดี ไปกองภาษีดีกว่า
สำหรับเงินที่ผู้เกษียณจะได้รับ แบ่งเป็น 3 ส่วน คือ 1. เงินกองทุนสำรองเลี้ยงชีพ กสช. 2. เงินเพื่อตอบแทนความชอบ 3. เงินเดือนค่าจ้างสำหรับวันหยุดพักผ่อนประจำปี
ถ้าเอาเงินกสช.มาคำนวณภาษีเงินได้ เงินได้เป็นล้านมิเสียภาษีเป็นแสนเหรอคะ
ในกรณีที่ผู้เกษียณมีอายุครบ 60 ปี และเป็นสมาชิกกองทุนมาแล้วไม่น้อยกว่า 5 ปี เงินที่ได้รับจากกองทุนสำรองเลี้ยงชีพ จะได้รับยกเว้นไม่ต้องรวมคำนวณเพื่อเสียภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาค่ะ เงินเพื่อตอบแทนความชอบในการทำงาน จำนวนเงิน ขึ้นอยู่กับอายุงานของผู้เกษียณ เงินในส่วนนี้จะคำนวณภาษีแบบเงินได้ที่นายจ้างจ่ายให้ครั้งเดียวเพราะเหตุออกจากงาน การคำนวณภาษีแบบเงินได้ที่นายจ้างจ่ายให้ครั้งเดียวเพราะเหตุออกจากงาน จะไม่นำไปคำนวณรวมกับเงินได้อื่นและเงินเดือนค่าจ้างปกติ มีเงื่อนไขคือ 1. มีระยะเวลาในการทำงานไม่น้อยกว่า 5 ปีเต็ม 2. เฉพาะเงินเพื่อตอบแทนความชอบที่จ่ายในปีภาษีแรก เงินเดือนค่าจ้างสำหรับวันหยุดพักผ่อนประจำปี ขึ้นอยู่กับวันหยุดพักผ่อนสะสมของผู้เกษียณค่ะ ไม่เกิน 30 วัน จะคำนวณภาษีแบบเงินเดือนค่าจ้างตามปกติ
แล้วเราจะต้องรับแบบไหนอย่างไร ถึงจะเสียภาษีน้อยและถูกต้องตามกฎหมายคะ
ผู้เกษียณสามารถเปรียบเทียบวิธีการรับเงินเพื่อให้เสียภาษีได้อย่างเหมาะสมค่ะ โดยเข้าไปที่ intranet.pea.co.th เลือกโปรแกรมคำนวณภาษีเงินได้พนักงานที่เกษียณอายุครบ 60 ปี หลังจากกรอกข้อมูล โปรแกรมคำนวณออกมาจะเห็นได้ว่าวิธีที่ 2 เลือกรับเงินตอบแทนความชอบและเงินวันหยุดพักผ่อนในปีที่เกษียณ และวิธีที่ 3 เลือกรับเงินตอบแทนความชอบในปีถัดไป และรับเงินวันหยุดพักผ่อนในปีที่เกษียณ จะมีการเสียภาษีที่เท่ากันค่ะ ซึ่งวิธีที่ 1 เลือกรับเงินตอบแทนความชอบในปีที่เกษียณ และรับเงินวันหยุดพักผ่อนในปีถัดไป จะเสียภาษีน้อยกว่าอีก 2 วิธีที่เหลือ ดังนั้น ในกรณีนี้เลือกรับเงินวิธีที่ 1 จะทำให้ผู้เกษียณเสียภาษีได้อย่างเหมาะสมและถูกต้องตามกฎหมายค่ะ และนี่ก็คือสิทธิประโยชน์ที่ผู้เกษียณจะได้รับ และตัวอย่างการเลือกรับเงินที่ทำให้ผู้เกษียณเสียภาษีได้อย่างเหมาะสมและถูกต้องตามกฎหมายค่ะ